Kia picanto ปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบห้า เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี คันรุ่นนี้มีปัญหาเรื่องกล่อง อี ซี ยู พังทุกคัน มาดูกันนะครับ วันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่อง อี ซี ยู นะครับ วันนี้พูดถึงเรื่องของแอร์ นะครับ ราคาคอมแอร์ ใหม่ก็แพงเหลือเกินครับหมื่นกว่าบาทนะครับเฮลล่านะครับ Kia picanto นะครับ คันนี้นะครับ รถเพื่อนอยู่ในกลุ่ม Kia picanto นะครับ มา ทำแอร์นะครับก็รื้อทั้งระบบนะครับเอาให้จบทีเดียว นะครับก็มีรื้อแป๊บรื้อแผงคอยล์ร้อนนะครับตู้แอร์คอมแอร์นะครับเช็คทั้งระบบนะครับ มาดูกันว่า Kia picanto เนี่ย จะถอดตู้แอร์หรืออะไรบ้างนะครับ นี่เลยนะครับรื้อคอนโซล ออกให้หมด นะครับ ถึงจะถอดตู้แอร์ออกมาได้นะครับถึงจะ ทำการล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็ครั่วหากมีการรั่ว ก็ทำการเปลี่ยนอะไรนะครับให้จบทีเดียวนะครับก็ต้องรื้อแบบนี้เนาะ ครับ โอเค Kia picanto สองพันสิบสอง เวลาถอด คอยล์เย็น ถอดตู้แอร์ต้องรื้อคอนโซล รื้อออกให้หมด คันนี้ มาซ่อมแอร์ช่างได้ปุ๋ยหมักเป็นถัง นี่นะครับจอดน่าจะจอดรถไว้ใต้ต้นไม้ตลอดนะครับแล้วก็ ใบไม้เต็มเลยนะครับขี้ขยะ ตรงนี้เต็ม เต็มเลยนะครับตัวล้างออกให้นะครับ ตรงนี้นะครับใบไม้ในเต็ม เต็มเลยนะครับแล้วก็มีรูเข้าตรงนี้เดี๋ยวใส่ตะแกรงกันหนูให้ นะครับ นี่ครับได้เป็นถังนะครับ ปุ๋ยหมักอย่างดี ตู้แอร์ รื้อออกมาจากใต้คอนโซลแล้วดูแผงแอร์ แผงแอร์ดู นี่นะครับสภาพ เมือกครับเหนียวเป็นน้ำมัน นะครับ แล้วก็ ขี้ปงขี้ฝุ่นนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับ blower เป็นฝุ่น นะครับ ก็เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับ โอเคครับ มาดูกันนะครับเช็ครั่วแบบจุ่มน้ำ อัดอากาศเข้านะครับอัดลมเข้า แล้วก็จุ่มน้ำดูนะครับว่ามีจุดไหนรั่วไหมครับอันนี้เป็นแผงคอยล์ร้อน Kia picanto นะครับ ก็ แผงคอยล์ร้อนนะครับไม่มีฟองอากาศขึ้นนะครับไม่รั่ว นะครับ มาดูคอมแอร์นะครับ คอมแอร์ก็ ไม่รั่วนะครับ ดูแผงคอยล์เย็น นะครับ แผงคอยล์เย็น แผงคอยล์เย็นนะครับสงสัยว่า สงสัยจะรั่วนะครับแต่ต้องเช็คดูก่อน นะครับเพราะว่าที่แผงคอยล์เย็น ของคันนี้นะครับมันเป็นเมือกเลยนะครับเป็นเมือกมีคราบ น้ำมันเกาะที่ แผงคอยล์เย็น นะครับ ก็เบื้องต้น เบื้องต้นนะครับยังไม่มีฟองอากาศขึ้น นะครับ โอเคแผงคอยล์เย็นก็ไม่รั่ว นะครับ เดี๋ยว ก็จะทำความสะอาดล้างแผงคอยล์ร้อนคอยล์เย็นนะครับล้างระบบด้วยน้ำยา เอฟ สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ เติมน้ำมันคอม ของ เติมน้ำมันคอมสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นของยี่ห้อ Formula นะครับแล้วก็เติมน้ำยาแอร์เป็นของยี่ห้อ formula premium นะครับ โอเคครับ ล้างยังไงแผงคอยล์ร้อนคอยล์เย็น นี่ไง ก็ใช้น้ำยาล้างแผงคอยล์ร้อนคอยล์เย็น ฉีดใส่ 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 แบบนี้ รอ สิบห้านาที ล้างออก ยังไม่เกลี้ยงก็ใช้น้ำยาล้างคอยล์ร้อนคอยล์เย็น ฉีดใส่อีก พอผ่านขั้นตอนนี้ ต่อไปก็ล้างในระบบ ก็ใช้น้ำยา เอฟ สิบเอ็ด ล้าง หรือแอร์ทั้งระบบ Kia picanto สองพันสิบเอ็ดถึงสองพันสิบห้า เรียบร้อยแล้วนะครับ แอร์เย็นนะครับ น้ำหยดเลยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับเสียงหน้าชักคอมแอร์จะดังหน่อยนะครับเวลามันตัดหรือว่ามันทำงานนะครับเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่คอมแท้นะครับเป็นคอมเทียบนะครับแต่ว่าไม่ต้องแปลงขานะครับตรงรุ่นสำหรับ Kia picanto เลยเป็นของทดแทนนะครับ ก็ประกอบเรียบร้อย นะครับ แอร์ก็ทำงานปกติตัดปกตินะครับมาดูกันนะครับ อุณหภูมิ นะครับ ก็ ประมาณตอนนี้ประมาณสัก น่าจะเก้าโมงครับ อุณหภูมิก็ประมาณห้าองศานะครับในห้องโดยสารนะคือเร่ง เร่งเปิดแอร์เย็นสุดนะครับ โอเค นะครับ คันนี้ก็ไมล์แสนเก้าสี่ นะครับ เป็นเพื่อนอยู่ในกลุ่ม Kia picanto นะครับมาทำที่ ผมนะครับก็รับซ่อมครับซ่อมรุ่นนี้ ฟิตเครื่องนะครับ เก็บงานช่วงล่าง ทำแอร์นะครับ แอร์รุ่นนี้นะครับเวลารื้อ ถอดตู้แอร์นะครับต้องถอดออกทั้งคอนโซลนะครับถอดคอนโซลออกหมดเลยนะครับถึงจะถอดตู้แอร์ได้นะครับแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับเย็นๆนะครับโอเคครับ